สวัสดีค่ะ พบกับครูออนทางช่องครูอร แชนแนล ค่ะ อย่างที่ครูออนได้เรียนไปเมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้โรงเรียนของเราค่ะได้จับฉลากออนไลน์เพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับฉลากในวันนี้ที่ห้องศูนย์เรียนรวม การจับฉลากนั้นเรียบร้อยไปด้วยดีค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองค่ะ ที่ลูกๆได้จับฉลากเข้าเรียนได้ ส่วนที่ไม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราได้ถ่ายทอดการจับฉลากช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียน สำหรับผู้จับฉลากได้จะรายงานตัวแล้วก็มอบตัวในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สถานที่ก็คือห้องศูนย์เรียนรวม ครูออนมีบรรยากาศในการจับฉลากในวันนี้มาให้ชมกันด้วยค่ะ
จำนวนฉลากที่ได้นะครับ อันนี้เป็นฉลากที่ได้นะครับ เป็นฉลากที่ได้ครับ ครับหนึ่งครับนับทีละหนึ่งเลยนะครับ สองครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และสามสิบครับนี่คือฉลากที่ได้นะครับจำนวนสามสิบใบต่อไปเป็นฉลากที่ไม่ได้นะครับจำนวนสามสิบเก้าใบนะครับฉลากที่ได้นะครับจะมีตราของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาอยู่นะครับแล้วก็ส่วนฉลากที่ไม่ได้นั้น จะมี จะไม่มีตราอะไรเลยนะครับจะเป็นกระดาษว่างเปล่านะครับเด็กชายเมธาสิทธิ์เหลื่อมศรีจันทร์
ได้ครับ
ลำดับที่ห้าสิบสี่เด็กหญิงระดาเรืองทอง
ได้ครับ
ลำดับที่ห้าสิบเจ็ดเด็กชายวชิรวิทย์เพ็งรองตอง
ได้ครับ
ลำดับที่ห้าสิบแปดเด็กหญิงวรัชพรวงขุนทศ
ได้ครับ
ลำดับที่หกสิบเด็กชายสุทธิพัฒน์แก้วระวัง
ได้ครับ
และลำดับที่หกสิบเก้าเด็กหญิงอุรัสยาขำคม
ได้ครับ
ครับ
และนั่นก็เป็นบรรยากาศในการจับฉลากออนไลน์สำหรับนักเรียนที่จะเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับลูกๆทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่กันค่ะ สำหรับท่านที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ครูออนขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ และต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียนก็คือ ตามที่โรงเรียนของเราได้ประกาศเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ ณ เวลานี้หากบุตรหลานของท่านอยู่ต่างอำเภอหรืออยู่ต่างจังหวัด ก็ขอความกรุณาท่านได้นำบุตรหลานของท่านได้กลับบ้าน ก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ และกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันโรค เพื่อให้นักเรียนได้มาโรงเรียนทันในวันเปิดเทอม ถ้าหากว่านักเรียนได้ไปร่วมกิจกรรมกับบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยง มาจากพื้นที่เสี่ยง หรือไปร่วมกิจกรรมต่างๆที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ นักเรียนต้องกักตัว สิบสี่ วัน ตามมาตรการป้องกันโรค ก็ต้องขอความร่วมมือมายังทุกท่านค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั้นกำลังแพร่ระบาดอย่างกว้างขวาง อย่าลืมนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ รับประทานอาหารปรุงสุก และถ้ามีโอกาสให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ สำหรับท่านที่มีความคิดเห็น ให้แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกับครูออนได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ